กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอ พารวยนะครับผม วันนี้โอปอ พารวยก็จะพา FC ทุกท่านมาที่ วังนาคานะครับ ซึ่งไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปคลิปเด็ดๆ ตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ด ๆ นะครับผม วันนี้เราก็ได้มีโอกาส มาที่ วัด วังนาคานะครับผมไม่ใช่วัดเนาะแต่ว่า น่าจะวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แอดก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ FC บอกมานะครับว่าให้มาติดตาม วังนาคาให้หน่อย ว่าได้ยินข่าวว่าถูกทั้งบนทั้งล่าง เข้ามาหลายงวดแล้ว ทางแอดก็ไม่รอช้าครับ ก็รีบมากับทีมงานเลยนะครับ วันนี้ก็มาหลายช่องอยู่นะครับ เราก็จะมาเกาะกระติดกระแสเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ของตัวเลขนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับช่วงรอ
แม่นกลับขึ้นมาคือบ่มีหยังดีๆแต่ว่าเฮ็ดมีไฟฟ้ามีหยังไว้ แต่ว่าจะมาเฮ็ดเป็นวังคือเฮ็ดเป็นบ่อน้ำ
ค่ะ
บ่อน้ำเสร็จปั๊บแล้วก็จะทำพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้น พระพุทธองค์ใหญ่ตั้งอยู่ วังอยู่วังในวังนี่แล้วก็ทำสะพานเข้ามาในวังในบ่อ มีที่สิเฮ็ดสร้างคือหอระฆังก็ยังบ่แล้ว คือสิสร้าง
อันนี้ นิมนต์ไปพุ่นอย่างไรบ่ครับ
ไป
ไป
ค่ะ
ครับ
ปูสิพาไปชม
เดี๋ยวปู่ก็จะพาไปที่ วังนาคานะครับ ปู่ก็จะพาเดินไปนะครับ เดี๋ยว FC มารับชมกันนะครับผม ว่าปู่จะต่องวดหรือว่ายังไงเนาะ เดี๋ยวเรามารอรับชมนะครับ
5 9 5 7
จะเป็นรูเป็นลักษณะถ้ำหิน
โอ้ข้างล่างนี้เป็นร
แมนแมนู
พญานาคเข้านี่เหรอครับปู่ครับ
แมนแมนเข้ามานี่ก็ผ่านไป
อันนี้เป็นหูพญานาคเขามานี่บ่ปู
ผ่าน แมนแมนอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ขออนุญาตนะครับ
ในบ่อนี่เป็นบ่อนี่ที่หมด
อันนี้ปู่ก็ท่านก็เมตตาบอกนะครับว่า
อ๋อ
เป็นรูของพญานาคทะลุไปนี่นะครับ อันนี้ซุดลงเลยนะครับ
แมนสุดลง
โอ้อันนี้สุดลงบ่ค่ะนึกว่าแม่นเป็นบ่
นี่สุดลงรู
ค่ะเป็นหูเป็นหู
ปิด
อ
เป็นรูทั้งใต้นั่นแหละ
หูอยู่ทางนี้นะคะก็
ืม
ที่ตรงนี้จะมีอยู่3 รู
ทะลุมานี่ดินตรงนี้สุด
ครับ
ข้างบนอยู่ 3ก็มีอีกรูหนึ่ง
ลงเองนะคะเพิ่นก็ได้เอิ้น
ครับ
เป็นรูเหมือนกันในสระ
ว่าวังพญานาค
เป็นรูพญานาคเนาะครับเนาะ
เป็นรูเป็นหน้าแล้วก็ฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่ง
โอ
มันจะเป็น้ 3ที่แถวนี้มันจะมีน้ำผุดน้ำบ่อแล้วก็เป็นถ้ำ
หนึ่งบ่อนึงอีกบ่อหนึ่งอยู่หน้าหอระฆังหอกองน่ะ
ครับผม
ตอนนั้นจะทำเป็นน้ำตกแต่ยังไม่มีงบประมาณ
โอ้ ครับครับ อันนี้ยังขาดปัจจัย
ค่ะโอ้ย
เนี่ยมาดูฤาษีผู้ชง
นะครับเนาะ
ค่ะเอา
เนี่ยฤาษีผู้ชงตัวนี้เนี่ย
โอ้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 อันนี้นะครับ
น้ำ
FC เป็นที่ทรุดลง พระอาจารย์บอกว่า ปู่ ท่านบอกว่าอันนี้คือ รูพญานาคนะครับ อืม โอ้ให้มากี่งวดแล้วครับปู่
มาได้งวดเดียวงวดนี่นี่
อันนี้งวดแรกนะครับเนาะ
งวดแรก
ต่อไปอันนี้ก็จะงวดที่สองแล้วเนาะ
งวดแรกงวดก็ต่อไปจะเป็นงวดที่สอง
ครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับปู่
ที่มา ข้างบนข้างล่าง
โอ้
นั่นก็เป็น
ครับ
ไป <coughs> สองที่มันก็มันอยากสร้างนั่นแหละ
เพื่อนอยากสร้างเนาะครับผม
<coughs> มันก็บอกก็ไม่บอกว่าเรื่อง อยากสร้างมันไม่มีเงินก็บอกเนาะ
ครับ
มันก็มาบอกว่า ให้ไปปลูกต้นสนดนะ5 ต้น
ครับ ครับ
5 ต้นให้เราปลูก9 เสียนไป แล้วก็เน้นให้พระนะเป็นคนปลูก
อืม ครับ
ก็บอกงั้นกลางคืนมาก็โยมก็มาตีแล้วบัด มาบอกว่าอย่างนั้นแปลว่ายังไงปู่ก็เลยเอาลอตเตอรี่ให้ก็ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อืม ครับ
เอานี่ถ้าอยากได้ก็ซื้อไป
เป็น
อะไร5 795ว่ะลอตเตอรี่นี่แหละ
โอ้ครับผมครับ
เป็นแนวทางลอตเตอรี่นี่แหละ
ครับ
ใบนี่แหละ
อืม
อีก กลับมานี่ปั๊บทีหนึ่ง โยมพี่ชายที่เป็นมัคคทายกที่อะไรดูแลอยู่นี่แหละ
ครับ
เพื่อนเขาไปบอก แต่บอกพี่ชายบอกมาหลายงวดแล้วไม่บอกใคร
ครับ
บอกมา 3 4 5 งวดแล้ว
อืม
โอ
โอ้ 3 4 5งวดติดแล้วเหรอ้ครับ
พี่ชาย
อันที่เป็น
ปู่
ถูกตลอด
มัคคทายกวัดแม่นบ่ค่ะ
แม่นมาครับโยมพี่ชาย
โอ้เพิ่นมาบ่ค่ะมื้อ้นี้
โยมพี่โอ
มามามา
เมื่อนี้มาแต่เดี๋ยวนี้ออกไปธุระอยู่
โอ้สิได้สัมภาษณ์เพิ่นได้เนาะค่ะบัดนี้
เดี๋ยวกลับมาที่ <coughs> ก็ดีกันครับ
อืมแม่นแม่นแม่น
<laughs>
สิได้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นอันบอกถึกมาจากงวดแล้วค่ะ
โอ้ยประมาณ 4-5 งวดละ
สี่ห้างวดแล้ว
สี่ห้างวดแล้วเนาะค่ะป๊าดบ่ธรรมดาเนาะค่ะ
งวดนี้ก็งวดที่หกนะครับปู่เนาะโอ
บอกโย้มพี่ชาย
งวดนี้งวดที่หก
ครับผม
ค่ะงวดที่หกนะคะ
บอก2 ตัวถูก
นี่นะครับ
FC งวดที่หกนะคะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกัน
2ตัวมาตรงๆตลอดงวดที่แล้ว 18ก็ตรง
อ
<coughs> อันนั้นคือบือกเพิ่นบอก
ม
จะไป
อันนี้มันต้นเอียงปูนี่ต้นเสาหินบอกเอียง
นี่บ่
ครับ
เป็นไม้แกะสลัก <coughs> ไม้มาแกะ
แกะสลัก โอ้
<coughs> ไม้เป็นไม้มาแกะเพราะที่ตรงนี้เป็นที่ของแม่
อืม
อืม
ครับผม
บริจาค
ครับ
ที่
เป็นวัดหรือยังครับปู่
ยัง
ยังเป็นที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์
ที่พักสงฆ์อยู่
โอ้ครับ
ที่พักสงฆ์อยู่กำลังขอ
วังนาคาครับผม
กำลังทำใบนะวัดเรียบร้อยอาณาเขต
อืม ครับ
ที่สร้างนั่นก็คือ
อืม
บูรณะบ่อน้ำ
ครับ
ให้ลึกแล้วก็ให้กว้าง
อืม
ให้เป็นวังไปจะให้เป็นวังสมบูรณ์นะ
ครับผม
ว่าครูมันก็มาประจำ
ครับ
เวลาจัดบวงสรวง
แบบช่วงอยู่ปู่อยู่ที่นี่เห็นมีอะไรแปลกๆอย่างนี้ไหมครับ
เยอะเยอะอยู่นี่เยอะ
เยอะเหรอครับอืม
เยอะ
ครับผม
ญาติโยมที่จะเข้ามาเนี่ยคือสายบุญเก่า
ก็คือเห็นอะไรที่แบบ
ที่มาทำแน่น
ปาฏิหาริย์เนาะ
ใช่
ครับผม
แสงเป็นทุกอย่างเกิดขึ้นครับ ตรงนี้เป็นปาฏิหาริย์
ครับเป็นความศรัทธาความเชื่อนะครับปู่
น้ำ <coughs> มีลักษณะกลางคืน แม่น
ครับ
ก็คือ
ค่ะงวดที่แล้วนี่ถือทั้งบนทั้งล่าง ถือเบิดบ้านเลยบ่ค่ะ
แมน
เพิ่นถือคักเนาะ
ผู้เขามานั่นแหละผู้เข้ามาไปกับ เพราะว่าผู้กับบ่ได้บอกคนอื่นหรอก
ครับ
มีแต่นี่ สวัย Channel สวัยคนเดิมนี่เขามาจะก็ได้คุยกัน
โอ้
อื
มื้อนั้นซุมผมเห็น
มค่ะ
บ่
แม่ยังแหลกอยู่ข้างบ่อพญานาค
แล้ว ปู่ฝันหรือยังครับฝันดีเปล่าครับ
แต่ว่าฝันดีอยู่เพราะการฝันเนี่ยมันเป็นนิมิตเกี่ยวกับการสร้าง
ครับ ครับผม
มันจะได้สร้างนะ
ฝันว่าจังใดค่ะ
โอ้ฝันว่าจังได
มันจะได้สร้าง
งวดต่องวดเลยแมันบ่ค่ะ
ปู่
เพิ่นก็บอกว่าฝันมีคนมาเต็มเลย
ครับ
ฝันมาฝันตองวันวางรถมาเต็มจนบ่มีที่จอดรถว่า
อืม
แล้วก็มีคนมีอะไรลงมารถมาสรรเสริญนี่แหละ
ครับ
ตรงนี้ มาว่า แล้วก็เกี่ยวกับปู่ศรีสุโธล่ะเพิ่นมาหาบอกว่า
ครับผม
กลับมาซะกลับมาสร้างที่เดิมให้มันดีมันยิ่งใหญ่นะนี่
ครับ
คือว่าหม่องนี้ได้มันเป็นจุดแรกคือว่าที่ก็มันเป็นที่คือสร้างได้เลย
อื
ที่ตรงนี้นะบ่ต้องได้ว่ารอ
ม ครับ
อยากทำอะไรทำได้เลย
คือปู่ศรีสุโธมาบอกใช่ไหมครับปู่
แม่น
โอ
อืม้ฝันต่อเลยแมันบ่ค่ะ
เพราะว่า หลวงปู่นี่บวชเนาะ
ฝันต่องวด
ครับ
หลวงปู่เริ่มจากบวชที่แรกหลวงปู่ไปเปิดร้านทำ ก่อสร้าง <coughs> ทำอะไรอยู่บ้านดุง
ครับผม
ไปเปิดร้านทำกิจกรรมที่ยังอยู่บ้านดุง
ครับ
พอดีก็เลยกิจกรรมปี40
อันนี้ก็ปิดปริศนาธรรมนะครับ
เป็น
โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
ปี40 เกิดวิกฤตที่ทางเศรษฐกิจ
ท่านให้ปริศนาธรรม
อืม
หลวงปู่ก็เลยเข้าไปปฏิบัติในคำชะโนดใส่ขาว
ครับ ปี ปี40ใช่ไหมครับปู่
ช่วง40นี่แหละช่วง 40
อัน ที่นี่เป็นปริศนาธรรมนะครับผม
อ๋อปริศนาธรรม
ครับ
40ก็ไปปฏิบัติไปนั่งอยู่ในบ่อน้ำนั่นแหละ
ท่านไม่ให้เป็นตัวเลขเป็นปริศนาธรรมนะฮะ
บ่อน้ำบ่ออะไรปฏิบัติเพื่อนก็เข้ามาหา
ครับผม
ไปนอนกลางคืนไปเข้าไปนอนอยู่ในนั้นละพักเดินกับครูบาอาจารย์ก็อีก ตอนกลางวันอยู่ในป่าที่ไปสร้างวัดนี่แหละ
ครับ
กลางคืนเข้าไปในคำชะโนดไปนั่งอยู่ในบ่อน้ำนั่นนั่งปฏิบัติ
อืม ครับ
ช่วงนั้นช่วงวิกฤตตอนปี40นั่นแหละ
ครับ
ช่วงนั้น
โอ้ย้ำปี40นะ
อ๋อย้ำ
เพื่อนก็เลยเข้ามาประทับร่างไปนั่งอยู่
ครับผม อืมประทับร่างปู่นี่แหละฮะ อืม
ประทับร่างเลยเพราะว่าตอนนั้นมันยังใหม่ๆอยู่
ครับผมครับ
เข้าไปเที่ยวแรกมันก็มาเข้ามา นั่งสมาธิปั๊บเพื่อนก็เข้ามาประทับ
ครับ
ก็เลยครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าปู่จะไปอยู่ด้วยเด้อบัดนี้
อื
ครับ
นั่นแหละ
ม
ปู่จะไปไหนก็ไปอยู่ด้วย มันก็บอกอย่างนั้น
อืม ครับ
ปู่ศรีสุโธ
ไปบวช แม่น
อ๋อปู่ศรีสุโธ
อืม
ก็คือว่าปู่จะไปอยู่ด้วยมันประทับนี่เข้าข้างหลังตรงคอเนี่ยยังมีรอย
ค่ะ
โอ้โอ
แต่เวลาปลงผมปั๊บจะเขาเห็นครับ
้ ครับผม
เวลาปลงปั๊บจะเคยเปิดโชคให้อยู่นี่แหละ
ครับ
คือเต็มเลยอยู่นี่เวลาปลงผมโกนผมนี่
เออ
จะขึ้นแดงยิ่งครึ่งเลย
ครับ
คือไปนั่งอยู่ หลังจากนั้นมาก็ <coughs> ไปในแนวทาง ปฏิบัติก็คือนี่แหละไปตะไปป่าเข้าถ้ำเข้าภู ไป เข้าถ้ำเข้าภู
เอา
เข้าถ้ำ
ท่านได้ตั้งกล้อง
สร้างมา สร้างมากลับมา
อ่า
ก็คือให้ผ่าน3 ปีไปก่อนแล้วครับปู่
ให้ผ่าน3 ปีก็ผ่านแล้วพอดี
ครับอืมทีนี้
ผ่านพอดีก็เลยกลับมาพอดี
ครับก็ทีนี้ก็จะได้เปิดแล้ว
อัตโนมัติ ใช่
ก็ได้โชคงวดแรกเลย
ได้โชคงวดแรก
งวดเมื่อกี้ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับปู่เนาะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดแรกมันก็บอกว่าถ้ารับปากว่าจะกลับมาสร้างผมจะให้เลยมันบอก
ครับ
อื
ครับผม
จะให้สร้างเลย
มอันนี้ฝันเลยนะคะ
อืมอืม
แล้ว ปู่ไอ้ท่านจะให้ประมาณสักกี่งวดครับปู่
โอ้ถ้าเพิ่นให้นี่เป็น10
10 งวดนะครับปู่
โอ
เที่ยวก่อน้นี่ก็
ให้เป็น 10 งวด
ต่อกันเลยใช่ไหมครับ
10ต่อเลยต่อเลย10เที่ยวก่อนนี่ก็10ที่สร้างนี่
ค่ะ
โอ
ป๊
เที่ยวก่อนนี่ก็10 ที่
้
าดโธ่
มาสร้าง 10
10 งวดนะครับ
อืม
อ
ปีละ 10 ไม่ขาด
ืม
อืม
อ๋อต้องตามแล้วเนาะ
มันจะมา
ต้องตามครับ
ตามแล้ว 10 งวด
ครับผมครับผม 10 งวดต้องตามนะครับ
10 งวดเนาะปู่ว่าให้10งวดค่ะ
อืม
แต่เห็นแม่เพิ่นว่า เข้าถ้าเข้านี่เข้าตรงๆนะไม่กลับไม่ต้องกลับเลย
เข้าตรงๆ
โอ
สามตัวก็สามตัวตร้
ว่าไง
เข้า
สามตัว
งเลยเมื่อ
ตรงๆเลย
ก็สาม
งวด
เที่ยวนี้บอกว่า
ตัวตรงอ่ะ
เมื่อกี้
จะสร้างใหญ่ด้วยไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแค่ว่าสร้างยังไม่ว่าใหญ่เที่ยวนี้จะสร้างพุทธรูปใหญ่
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็บ่อแล้วก็บ่อแล้วก็วังนี่แหละ
อืม
ครับ
จะสร้างเป็นวัง
อื มสาธุ
อืม
ที่ตาม
ค่ะ
เขาบอกว่าคนว่าอยู่ที่เที่ยวก่อนนี่10 งวดก็คือไม่ได้เน้น
ครับ
ไม่มีอะไรมีมาปั๊บก็กลับไป มาอยู่ กลับไปแม้แต่เขาก็บอกว่า10 งวดเข้ามาได้หมด
10 งวด
ก็เลยมาถวายนั่นถวายนี่สร้าง
10 งวดได้หมด
โอ้โหปู่
ครับ
ไม่ได้เน้น
มั่นใจเลยว่า10 งวด
ครับ
10 งวดถ้าว่าเพิ่นให้นี่เพิ่น10 งวดนี่ไม่ขาด
10 งวดไม่ขาดนะครับ FC ครับ
ใช่ทั้ง 3 ตัว2 ตัว3 ตัว2 ตัวอยู่สลับ
อืม
ว่าให้รับปากแค่ว่าสร้างให้เพิ่น
ครับผม
รับปากสร้าง
อันนี้ได้หนึ่งงวดแล้วนะครับปู่
ได้หนึ่งงวดได้หนึ่งงวด
ครับผม
หนึ่งงวดแล้ว
ได้หนึ่งงวดอีก
เหลือ
เหลือ
9
นับ
อีกเก้า
งวด
เหลืออีก 9
งวด
อีก9 งวดเนาะ
งวดเนาะโอเคครับ
เหลืออีกเก้างวด
9 งวด
อันตั้งแต่งวดแรกนี่ก็ทั้งบนทั้งล่างเด้ค่ะ
เออแม่น
เนาะ เห็นไอ้แม่ออกเพิ่นว่าได้หลาย
งวดแรกก็ แม่น
ได้หลาย
ค่ะทั้งบนทั้งล่างงวดนี้
ได้กันหมดเลยที่มาเนี่ยคนละแสนสอง
เนาะ
มื้อ
โอ
แสน
อืม้
เดี๋ยวต้องไป
มื้อใดเพิ่นจั่งสิปล่อยเลข
ต้องสัมภาษณ์อีก
ได้สองตัวคนส่วนมากได้สองตัว
ค่ะปู่
สามารถได้
บอก
ครับ
สองตัว
สามตัวบอกแต่โยมสวัย
ครับผม
ที่บอกสามตัวแต่ไม่ตรงแต่เป็นตัวกลับ
อืม
ครับ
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 บอกสามตัว
อืม
795
ครับ
795เนาะพ่อไสว
บอก เพิ่นนะ
พ่อ
โอ้เขาซื้อ
แต่ถ้าบอกโยมบอก
ไสว
พ่อไหวคนเดิม
โยมบอกผู้พี่ชาย
อ๋อบ่
พ่อไหวคนเดิม
ฝันเพิ่นก็บอก
สวัย
อ๋อค่ะ
มาวันแรกอ่ะปู่ให้ไปเลย
ได้สามตัว
อืม
795นะครับ
เนาะ
ครับ
953
ครับ
ถ้าเจอกันสองครั้งเที่ยวก่อนนี่ก็ผิดแต้มหนึ่ง
อืม
ครับแต่ก่อนก็ผิดแต้มหนึ่ง
ค่ะ
เลขรถ
ครับเลขรถ
อืม
ผิดแต้มหนึ่ง
เดี๋ยวมันเลขรถ
เหลืออีก9 งวดเนาะ
แล้วก็งวดตามติดเลย
ครับ
ตามจิตเลย
ครับ
ก็ติดเป็นตุ๊กแกเลย
อืม
ครับ
ตามเก้า
เพิ่
ผม
งวดเนี่ย
นสิให้10งวดเนาะค่ะเอาบ่
ครับ
อืม
ธรรมดาค่ะ
ไม่ต้องขอสามตัวขอสามตัวก็ดีใจแล้วผมว่า
สร้างพระพุทธรูป
ใช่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 
สร้างวัง
ครับขอ
แม่น
สร้าง
ตรงๆ
ค่ะ
วังแล้วก็สร้างพระพุทธองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่
ครับ แต่โอ้เขาพูดจริงนะ
คือได้ทำขึ้นป้ายเลยเด้
เอาที่นี่ให้แค่เลขสามตัวสองตัวแค่นั้นเนี่ยครับปู่
ใช่ใช่
อ่า
สาม
ไม่มีหลายหาง
ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่
โอ
มีรอบเดียวจบเล้
โอ
ครับ
ยสามตัวกับ้สองตัวจบเลย
รอบเดียวจบ
สามตัวสองตัวเลย
อ่า
ค่ะเอา
โอ้โอ้โอ้ครับผม
บาดนี้อัน
ที่ได้มานะไม่มีกลับตรงอย่างเดียวนะเข้าตัวตรงเลย
ครับ อืม
อ๋อ
อืมอืมอืม
เราสิได้ตามปู่ไว้ตัวนี้เนาะ
อันนี้ก็จะได้ตาม
ก็ได้จะตามปู่ไว้เนาะ
ค่ะสิได้ตามปู่ไว้งวดนี้เพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวสองตัวเนาะค่ะไทบ้าน
ครับ
วังนาคาหนึ่งเนาะค่ะ
วังนาคา
วังนาคาหนึ่ง
วังนาคาบอก
เอาค่ะติดตามไปพร้อมกันเนาะค่ะ FC
วังที่วังนาคา
อ่า
อืม
หมายเลขบัญชีอาจารย์
ต้องจดต้องมีกระดาษมาจด
ท่านใดที่สนใจที่จะร่วมสร้างกับปู่นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะเอาเลขที่บัญชีแปะไว้ที่ปู่ท่านก็เมตตานะครับ ให้มาดู เลขทะเบียนรถท่านนะครับผม58เอ้ย5684นะครับผม ตัวนี้นะครับ คือท่านให้ปริศนาธรรมนะครับผม5684นะครับ FC ท่านไหน มักก็จัดนะครับ ไม่มักก็ผ่านนะครับ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับ
ดินเราที่บ่ลงอยู่เลยสิ
นี่นะครับ5684นะครับผม ถูกมาแล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับ ปู่ท่านว่าจะให้10งวดนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับผม